จากโซลมุ่งหน้าปูซาน ระยะทาง สี่ร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร ระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที มงคลภาพยนตร์ ยินดีต้อนรับผู้โดยสารชาวไทยทุกท่าน กล้าให้พอแล้วก้าวขึ้นมา สู่ ห้า โบกี้เดือด พร้อมพา Train to Busan ด่วนนรกซอมบี้คลั่งแล่นไปข้างหน้าด้วยความระทึกสูงสุด หนึ่ง พุ่งตัวจากคานส์ด้วยความฮือฮาสูงสุด ได้รับเสียงปรบมือกึกก้องนานถึง สิบ นาที หลังจากการฉายโชว์ครั้งแรกในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ สอง กรี๊ดดังๆ ให้ผู้โดยสารซูเปอร์สตาร์ ประกบคู่นักแสดงนำซูเปอร์สตาร์ขวัญใจแฟนๆ กงยูจากซีรีส์ฮิต Coffee Prince และนักร้องสาวสมาชิก Wonder Girls อันโซฮี สาม บีบหัวใจโบกี้ต่อโบกี้ ตื่นเต้น non-stop ทันทีที่ก้าวขึ้นมา ไปกับจังหวะจู่โจมของฝูงซอมบี้คลั่งที่คาดเดาไม่ได้ ที่นั่งไหน นาทีไหนที่พวกมันจะปรากฏตัวออกมา สี่ ซอมบี้สายพันธุ์คลั่ง ทุกการเคลื่อนไหว จู่โจมของฝูงซอมบี้บนขบวนนรกนำเอาดีไซน์การเต้นเบรกแดนซ์มาใช้ได้อย่างเหนือคาด และลุ้นช็อกกับการปรากฏตัวของซอมบี้ที่จะโผล่มาในหลากหลายรูปแบบ ห้า นักวิจารณ์ confirm เยี่ยมทุกสถานี น่ากลัวจนเกือบทนไม่ไหว วาไรตี้ รวดเร็วและบ้าคลั่ง ทวิชฟิล์ม เหมือนเกิดขึ้นจริง ขนลุกฮอลลีวูดรีพอร์เตอร์ และกำลังส่งต่อเสียงฮือฮาในกลุ่มแฟนหนังประเทศต่างๆ ส่ง Train to Busan ขึ้นแท่นตำแหน่งหนึ่งในหนังที่โลกรอดูมากที่สุดตอนนี้ ล่าสุดเปิดตัวทำลายสถิติขายตั๋ววันแรกสูงสุดในประวัติศาสตร์บ็อกซ์ออฟฟิศเกาหลี ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ และรอดชีวิตตลอดเส้นทางโดยสารขบวนนรกไปกับ Train to Busan ด่วนนรกซอมบี้คลั่ง จัดด่วนความมันก่อนใคร สี่ สิงหารอบสองทุ่มเป็นต้นไป ฉายจริง สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์